ทั้งเตอบ่มีหนำบ่ลองจิ้มเบิ่งแทนตุกมีมันมีแล้วบ่ทั้งเตอเนี่ย
จั่งใด
ตุกเผื่อมันเราพ่นน้ำเอ้ามันก็มาแล้วเด้เนี่ย
มาอยู่
เอาลึกๆอีกจักหน่อยแหน่ <laughs> พอพอพอเออ
<chuckles>
เออหั่นดิ มันมันยางหน้าตายเนาะ
หน้าฝนเออยางหน้าตาย
ยางหน้าตายแต่ว่ามันมาเลยเห็นบ่เขาพ่นน้ำหมักนะ แล้วตุกงงไหมยางหน้าตายแล้วกลับมากรีดได้นี่เห็นไหม
เริ่มมีน้ำยาง
แล้วตุกสอยข้างบนละ ยางหน้าตายตัวนี้สอยข้างบนแต่ที่จริงไงข้างล่างดูดิ เอาตรงนี้ก็ได้นะตุกนี่นะปีนาเด้อ
เออ
ฝนฝนพุ่นละวะเดี๋ยวเพิ่งเปิดได้เสื้อปุ๋ยก่อน
งาน หน้าหน้าฝนก็เอาทางใต้นี่แหละ
เอาเนื้อทั้งไตนี่ละนี่
งาน
เอาแผลที่สองหน้าสองนี่ละ
อืม
ตรงนี้ละมีแล้วเนี่ย เยอะด้วย
มันมันเริ่มอ้อแล้วนะ
อืม
แต่ว่าบ่ได้จิ้มมันจะเถอะ
ไม่ได้จิ้มได้เถือเนาะ ตั้งแต่เราพ่นน้ำหมักอาจารย์ต้นไปมันก็ มาเลยเห็นไหมมันอ้วนพีไวเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม สร้างเนื้อไม้ได้ไวมาก อ้วนเลยสังเกตเลยตัวนี้อ้วน เนี่ย ไหลจนๆเลย เนี่ยยางหน้าตายหมดเนี่ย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 เป็นอย่างเงี้ยกรีดแล้วไม่ออกน้ำเนี่ย พ่นน้ำหมักอาจารย์ต้นก็ สุดยอดเลย นะครับ ซื้อไปใช้นะครับน้ำหมักสูตรสองของอาจารย์ต้นนะฮะ รักษายางหน้าตายให้หายได้นะครับผม สามครั้งแรกนะฮะ พ่นอาทิตย์ละครั้งเลยนะครับ ครั้งต่อไปก็ สองสามอาทิตย์ต่อครั้งก็ได้นะครับสำหรับยางหน้าตายก็พ่นมันทุกอาทิตย์ไปเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะได้อย่างต้นนี้แหละเนี่ยเนี่ย เห็นไหม สุดยอดเลยนะครับ ข้างบนน่ะยางสอยน้ำยางมันมีแน่นอนข้างบนสูงๆ แต่ข้างล่างเห็นไหมมาแล้ว หลังจาก พ่นน้ำหมักสูตรสองของอาจารย์ต้นอย่างต่อเนื่องนะฮะ กระตุกนี่ก็พ่นทุกห้าวันเลยนะ สุดยอดแรกๆแกก็ไม่เชื่อหรอก ก็ลองใช้ดูเพราะว่าญาติกัน แล้วก็เปิดใจใช้คราวนี้ก็ คิดดูสภาพอย่างนี้ที่เห็นนี่แหละครับ โอ้ ขอบคุณครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ